คำเตือนก่อนดูคลิปนี้ ถ้าจะเล่นเกมเหมือนพวกเรา ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ
และที่สำคัญต้องเล่นเป็นเวลาเท่านั้นนะคะ ย้ำเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม APD 3008 นะคะ
APD 3008 นะคะ
เราไปเล่นกันเลย เราเจอกันแล้วนะ เพราะเราเตรียมตัวเจอกันแล้ว
เราจะมาทำตรงไหนดี
เราก็ต้องอัดอาหารก่อนสิ
ค่อยหา นี่ เราทำบ้านก่อนไหม
เดี๋
บ้านเราจะไม่เกิน
ยวเราก็จะหาอาหารก่อนแล้วกันนะคะสำหรับหนูนะ ส่วนหนูนะ โอ้โหอาหารเต็มเลยอ่ะ
โดนัทเพิ่ม 70% นะคะ
เราก็เลยชอบเก็บโดนัท เราก็จะไปหาที่นะคะ ว่าเราจะอยู่ตรงไหนดี
อยู่ตรงไหนอะ
ตรงนี้มันจะไม่มี เอาที่เดิมดีกว่าไหม
ที่ไหน
หาดูก่อน
ที่มันมีตรงแถวๆไอติมโค้งๆนั่นเหรอ เปิดวิ่งยัง
เขาเจอแล้วอยู่นี่
อันนี้เหรอ
นี่น่าจะเป็นโรงเรียนได้นะ
โรงเรียนเหรอ โอเคได้เป็นโรงเรียนเลย เราจะทำเป็นเป็นแบบอันเล็กๆก่อน
อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนแทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านเฮ้ยบ้านอยู่ข้างบนดีไหม
บ้านอยู่ใกล้บ้านอยู่ในโรงเรียนเลย
โอเค
บ้านเป็นแบบในโรงเรียนเลย
เดี๋ยวเราก็จะเขียนชื่อก่อนนะคะ
เราต้องย่อเข้ามานะ
เราก็จะเอาสี
ขอทำด้วย
ฟ้า จะสีม่วงอ่อนก็ได้ดีกว่านะ
เขียนชื่อว่า
มันก็กดโอเคเลยแล้วก็กดตรงนี้นะคะ
เรียนกันแล้วกันนะคะ
เราก็จะกดเป็นดาวแล้วกันนะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็จะเป็นดาว โอเค เรากดโอเค แล้วก็กดข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ
ได้แล้ว
ก็จะมาร์กจุดไว้ตรงตาได้นะคะ แล้วก็ช่วยกันก่อนนะ
เรามาช่วยกันก่อน ทำเต็นท์อันเล็กๆก่อน
แล้วก็ใช้ เตียงติดนะ เพื่อป้องกันอีเกียไม่ให้เข้ามานะคะ
เราก็ทำเป็นรอบๆเลย เราขนของออกก่อน ต้องเขาคิดว่าเป็นที่ย้ายดีไหมอ่ะ มันทำตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะได้ลดกำแพงตรงนี้ลง
โอเคตรงนี้เนาะ
ได้
เราก็จะทำแค่นิดเดียวนะ
เพราะว่า
เราก็จะเอาเก้าอี้ออกก่อนไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ เดี๋ยวเขาจะเอาเตียงที่หนุนแปะไว้นะ มีเพื่อนมาด้วยอ่ะ โอเค เราจะเอาเตียงมาติดแทนดีกว่านะคะ เพราะว่าเตียงสองตัวมันก็จะง่ายกว่าค่ะ อุ้ย เข้าบ้านเล็กกัน เข้าบ้านเล็กกันก่อน
เข้าบ้านหลังเล็กอยู่นี่หลังเล็กอยู่นี่ย่อย่อย่อเข้ามา นี่ก็เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วย่อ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  สยย่อสยย่อ
เราก็กินอาหารก่อนดีกว่านะคะ พอดีเราเก็บอาหารไว้ด้วย
ใช่เอ้ยเราลืม เฮ้ยอาหารเขา44แล้วโอ้เต็มร้อยเลย
กินตัวนั้นใช่ไหม
ฉันกินโดนัท
โดนัทหายากมากเลยค่ะ มันจะมี1ต่อเชลฟ์อาหารอันนึงนะคะ
เธออย่ายืนสิเธอเอียงเลยเห็นไหมเนี่ยในจอฉันน่ะ
หูเอียงเหรอ จอ ยอแล้วนะคะเราต้องรอนะคะ
ย่อสิย่อ
เพราะว่าถ้าออกไปนะคะ เราตายแล้วได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวัน49แถวนี้ก็อีเกียน่าจะไม่อยู่แล้วค่ะ
ฉัน งั้นไม่เป็นไรค่ะ
เพราะเรา mark จุดไว้ด้วย เราไม่ต้องกลัว เพราะเรา mark จุดไว้แล้ว เราต้องที่กลัวคือไม่มีไฟนี่แหละค่ะ
มองไม่เห็น นี่ก็จะเปลี่ยนการมาร์กจุดนะคะฝากหยิบไฟมาให้หน่อยสิ
กำลัง
ก็จะ
เราก็จะไปที่สกูล
ฝากหยิบไฟหน่อยไฟ เราจะทำเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะก็ไม่ค่อยใหญ่มากหรือเปล่า
น่าจะไม่ใหญ่มากนะ
ก็ตกใจว่าเธอเป็นอีเกีย
เพิ่งตกใจ เราก็
นี่เราจะมาทำเป็น มีหน้าต่างด้วยนะ
กด เราก็ต้องกดกากบาทนะคะแล้วก็กดอีกทีค่ะเพราะเรา mark จุดไว้ตรงนี้แล้วเราสร้างโรงเรียนไว้ตรงนี้แล้วนะ
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวเราก็จะใช
หน้าต่าง้
ของตรงโต๊ะเรียนตรงเนี้ยใช้เป็น
เป็นเก้าอี้
ให้เป็นประโยชน์เป็นเก้าอี้นะคะ
นี่เขาจะเอาไอ้นี่มานะไฟยังอยู่
เราก็ชอบเราก็ถ้า ครู ถ้าเพื่อนๆนะคะเห็นทีวีแล้วก็หยิบมาได้เลยนะคะเพราะว่า
ทีวีใช้ประโยชน์ได้แล้ว
เราจะได้ไม่เปลือง
ไม่เปลือง พื้นที่ดีกว่ามั้ง
พื้นที่นะคะ ไม่เปลืองพื้นที่เปิดไฟนะ ติดไฟ
ก็จะ
มันได้ยิน
ได้ยินเสียงจริงๆ
ช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยอย่าเพิ่งปิด
ฉันจะช่วยเธอเธออยู่นิ่งๆกรุณาอยู่นิ่งๆเดี๋ยวฉันติดเอง
ฉันจะอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆไปซะฉันจะติด
ข้างบนนะคะคืออีเกียตัวสูงพอดีฉันไม่กล้าเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน ธรรมดานี่แหละค่ะวันมืดๆเนาะแต่ว่าวันนี้มันที่วันที่49แล้วนะคะ
ฉันค่อยหยิบย่องย่องไปหยิบหยิบ หยิบไปค่อยย่องย่องย่องค่อยๆไปหยิบ
ช่วยเราแล้
จะไม่ช่วยเจ้าไปอยู่ก่อนอยู่นิ่งๆใจเย็นๆ
วช่วยหน่อย ช่วยด้วยฉันจะเจ็บกลัวเลือดลดอะ เร็วๆอย่าทำให้มันตกอย่าทำให้มันตก
ไอ้อีเกียตัวใหญ่ อีเกียตัวแตกเหรอ
Excuse me. The store
อย่าให้มันเข้าบ้านมาดิ
Exit the building.
เดี๋ยวช่วย
อีเกียตัวแตกหรือเปล่า
Excuse me. The store is
นิ่งๆนะ
Please exit the building. Excuse me. The store is
ขอไปอยู่ในบ้านเล็กก่อนนะคะทุกคน ทุกคนขอไปอยู่ในบ้านเล็กก่อน
Excuse me. The store is now closed. Please exit
Oh my god
เอาไม่
Excuse me. The store is now closed.
มีกับมียาไหมอ่ะไม่มียา
เดี๋ยวให้ยา
คือการเบียดเสียด
นะคะเราต้องกินยาเร็วๆเลยเราไม่กล้าย้ำอย่า
ออก
ออกไปตอนกลางคืนนะคะ
ขอยาหน่อยสิฉันไม่มียาฉัน
ได้ มืดตื้อมากเลย <laughs>
เลือด 26แล้ว เร็ว
ให้ยาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยติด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  ก็ เราจะรักษาเลือด
อีเกียไม่ค่อยอยู่แล้วนะ แต่เรายืนยันว่าเรายังอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ
ขอกล่องยาอีกกล่องหนึ่ง
ทำไม
เราเลือดยังไม่เต็มเขาเลือด5 6
อ้าวไม่มีข้างๆอ่ะ
ไอ้มันอยู่มันอยู่มันอยู่
มันยังอยู่เหรอ
มันยังอยู่ ย่อย่อเพื่อน เอากล่องยามาหน่อยขอหน่อย
เรานะคะเราจะกินอาหาร
ขอกล่องยามาอันนึง
เขาเต็มแล้ว
เลือดเขายังไม่เต็มขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย
ไม่ทันแล้วเขาเอาเธอไม่บอกมาตั้งแต่แรกว่าเลือดยังไม่เต็ม
เอา
แต่ยังไงเราก็ยังไม่ตายอยู่ดีแต่เราตื่นไปตอนเช้า
เราจะไปตอนนี้ไหมเรามาร์กจุดแล้วนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาจะเป็น
โอเคเราจะไปตอนเช้าเอง เรา อีเกียไปแล้วนะคะเราก็สบายบือค่ะ ถ้าเรามาร์กจุดแล้วนะคะเราก็สามารถ ได้นะคะ สามารถกลับบ้านเดิมได้เราไม่ต้องช่วยกันหานะคะ มีคนทำบ้านอ่ะ มีทีวีตรงนี้เต็มเลยอ่ะ โอ้เหมือนได้ยินแถวๆนี้
น่าจะไม่แถวๆนี้แหละฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
Store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now
มันอยู่ตรงที่ฉันช่วยด้วย
Excuse me. The store is now closed.
เร็วๆโอ้ยย่อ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 ย่ย่อเข้ามาย่อเข้ามาเร็วๆอีเกียอยู่ใกล้ๆบ้านเรา รีบ1 2 3ไปเลยเร็วๆสิ
Please exit the building.
เดี๋ยวเขาช่วยผลัก
The store is now closed. Please
อยู่ตรงไหน
Excuse me. The store is now closed.
ส่งเสียงสัญญาณมาหน่อย
โอ้ยตายแล้ว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
หนูมันมีสองคนอ่ะ
เดี๋ยวฉันช่วย
ตายแน่นอนโอ้ว่าแล้วชาตาย
หนู dead ไปหนึ่งแล้ว
สำหรับ map SPD 2008 ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และอย่าลืมติดตามใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะโดนอีเกียตี
สวัสดีค่ะ อ้
อ้าวเดดโอ้ยเราก็ห่างจากบ้านไม่เท่าไหร่นะ